มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมิว สิริลภัส โพสต์ขอบคุณหลังนำลิ่ว จะทำงานให้คุ้มกับเงินเดือน หมิว สิริลภัสผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครเขต 14 เขตวังทองหลาง เฉพาะแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์ เขตบางกะปิ ได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังคะแนนนำคู่แข่งอย่างทิติพัฒน์ โชติเดชาชัยนันท์พรรครวมไทยสร้างชาติกว่า 10,000 คะแนน ระบุว่าขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนส่งเสียงออกมาได้ดังและทรงพลังที่สุดค่ะ ทุกคะแนนเสียงที่ได้มามันไม่ใช่แค่คะแนน แต่มันคือความฝันและความหวังของประชาชน ทุกครั้งที่หมิวลงพื้นที่ สิ่งที่ทำให้เรามีแรงเดินต่อนอกจากกำลังใจจากประชาชนก็คือความเชื่อที่ว่า ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ อนาคตของลูกหลานของเราดีกว่านี้ได้ เมื่อได้เข้าไปทำงานหมิวจะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือน เหมือนทุกๆ ครั้งที่พูดไว้ ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหน ต่อจากนี้เส้นทางใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เป็นกำลังใจให้หมิวและพรรคก้าวไกลทุกๆคนด้วยนะคะ มาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ